วันนี้ได้มีโอกาส บูชาพระเนื้อผงเก่าๆมา2ชิ้น นี่องค์นี้ เจ้าของคนก่อนที่ผมจะซื้อมานะเขาตีว่าเป็นพระรอดละโวพระรอดละโวเนื้อผงก็พิมพ์คล้ายๆเหมือนกันนะ พิมพ์คล้ายๆเหมือนกัน แต่จริงไม่ใช่อันนี้เป็นพระชัยวัดของหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกเนี่ยเนื้อออกผงธูป มันเป็นพิมพ์เดียวกับของหลวง ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะแต่หลวงปู่สุขจะเนื้อดำถ้าเนื้อเทาจะเป็นหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก เนี่ยองค์เนี้ย เจ้าของตีเป็นพิมพ์พระรอดละโวนี่ได้มาจากบ้านเลยมาจากบ้าน นี่ผมเป็นมือที่ มือแรกเขาหามานะมือที่สองนี่ผมเป็นมือที่สาม เป็นมือที่สามหามาจากบ้านเลย ของพระพิงค์วัดบางประกอบเป็นพิมพ์พระชัยหม่อมมิตร สร้าง24กว่านะครับก่อนปี 2500 นะครับก่อนปี 2500 นี่มา อีกองค์หนึ่งก็เป็นพระเนื้อผงออกน้ำมันนะครับออกน้ำมันแต่เป็นผงลงกุเป็นพระปิดตา พระปิดตาเพื่อนเพื่อนตีเข้าที่ไหน ตีเข้าที่ไหน ผมตีเข้าเนื้อผงน้ำมันอย่างนี้ต้องกุวัดอัมพวาครับกุวัดอัมพวา นี่ชัดเจนชัดเจนพระลงกุ ข้างในเนื้อออกน้ำมันเปี้ยครับอย่างนี้เปี้ย กุวัดอัมพวาในซอกก็จะมีเป็นคุยคุยขึ้นเพราะเป็นพระลงกุเนาะข้างบนนี้เราถูกสัมผัส พอถูกสัมผัสมันก็จะออกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ออกมีความ โผล่เนื้อผงน้ำมันโผล่ให้เราเห็นอ่ะถ้าเก่าจริงถ้าเราอะไรรูปสักนิดหนึ่งมันก็จะขึ้นมันแวบเพราะความแห้งของเนื้อนะ จะรูปสักนิดนึง รูปนิดนึงให้เพื่อนๆดูความจัดนะความจัดนะเห็นไหม เงาแวบขึ้นมาเลยเห็นไหมถ้าไม่เก่าจริงไม่ขึ้นนะความแห้งของเนื้ออันนี้เขาเรียกว่าความแห้งของเนื้อ พระปิดตากุวัดอัมพวาเนื้อผงรงกุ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  นี่อ่ะมาชม อันนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยบางคนไม่รู้จักผมก็ยังไม่รู้จักเลยผมก็เพิ่งมารู้จักนี่เนี่ย มาเราเซิร์ชดูหาข้อมูลกันสักนิดดิ พระชัย <laughs> พระชัยวัดหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบพิมพ์หม่อมมิตร ของสังฆราชเพปึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วมา ชมกันนี่ไงนี่ไงเนี่ยมันก็พิมพ์คล้ายๆพระรอดละโวอย่างเจ้าของเดิมเขาว่านะ นี่ เป็นพระมาตรฐานสากลนะครับพระมาตรฐานสากล ถ้าแก่น้ำมันแต่ดำๆอย่างเงี้ยเขาจะเล่นเป็นหลวงพ่อ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะถ้าแก่ดำแต่เป็นพระยุคเดียวกันถอดพิมพ์มาจาก ไอ้พระชัยวัดของสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นี่อันนี้ของหลวงปู่สุข เห็นไหม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อผงโคกลักเนื้อออกดำๆแต่อันนี้ถ้าเนื้อผงเทามันก็จะเป็น เนื้อผงเทาก็จะเป็นหลวงพ่อพิงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลวงพ่อพิงเห็นไหมพิมพ์ มีหลายโซนเนื้อมีเข้มมีจางมีเข้มมีจาง เห็นไหมเนี่ยโซนใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย โซนใกล้เคียงกัน หลวงพ่อพิงวัดบางประกอกนี่ผงพุทธคุณเขาก็ผงเดียวกับลูกอมท่านแหละครับผงเดียวกับลูกอมท่านพุทธคุณก็ทางโชคลาภมหาเสน่ห์นะ โชคลาภมหาเสน่ห์ ชมองค์อื่นมั่งเนี่ยเนื้อดำในหลวงปู่สุขเนื้อดำหลวงปู่สุขนี่ โอ้โหองค์นี้ชัดเจนองค์นี้ชัดเจนนี่ หลวงพ่อพิงวัดบางประกอก เนื้อเดียวกันเลยครับเนื้อเดียวกันแต่ว่าถ่ายรูปกับไม่ถ่ายรูปไม่เฉยเลย เนื้อเขาเรียกว่าผสมผงธูปข้างในเขาจะมีก้านธงก้านธูปมีไอ้มวลสารเม็ด นั่นเม็ดนี่มาส่องกันจะดูหน่อยสิ ส่องกันจะดูตรงที่โผล่นะตรงที่ว่าโผล่นิดนิดหน่อยเนี่ยขยายสักหน่อย ให้เห็นเนื้อแบบจะนะครับ เมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะครับแมวจุดดำๆจุดดำๆเนี่ยคือก้านธูป แล้วก็มีผงพุทธคุณสีขาวๆเป็นจ้ำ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 เนี่ย นี่มันเล็กเนาะ เล็กเนี่ยขาวๆได้ผงพุทธคุณ แล้วก็ดำๆเนี่ยคือก้านธูปดำๆมีทุกองค์ครับเป็นผงเดียวกับ ลูกอมท่านเลยครับเขาเรียกว่าเนื้อโซนเทาโซนเทา ผงธูปนี่ น่ารักน่ารักเลยน่ารักน่ารักเลยอันนี้เราก็มาส่องพระกุวัดอัมพวาอีกสักรอบครับ พระปิดตานี่ ความเก่าลงกุเนาะออกเข้มแดงใช่ไหมเข้มแดง เนื้อหาจัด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 ใช่ไหมข้างในเป็นผงน้ำมัน นี่ พระถ้ามันเก่าจริงมันแห้งแห้งถ้าเราเอาอะไรรูปสักหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นจัดอย่างนี้แหละ เราไม่ได้แต่งพระนะเราอยากให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่ามันเก่าจริงไหม สวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับ แม่สวยจริงๆสวยจริงๆได้มาสององค์นี้แหละวันนี้ ได้มาสององค์นี่แหละครับ พุทธคุณทั้งทางเมตตาโชคลาภทั้งคู่นะครับ <laughs>